สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ยายนันกลับมาไฮ่มาสวนคือเก่าเนาะจ้ะ มาคอกวัว มาตัดหญ้ามาเกี่ยวหญ้าให้วัวเนาะพี่น้อง ตัดหญ้าเลี้ยวๆขับรถ มาว่าสิมาปั้นหญ้าไว้จะใส่ล้างให้งัวกินยามมื้อแลงพะนะพี่น้อง บังเอิญบังเอิญ บังเอิญมากๆบังเอิญอะไรเอ่ย นี่พี่น้องมาพ้อของดีนี่ มาเจอของดีนี่ ออกบ่หลายแต่ว่า ถ้าแม่นบ่ออกอยู่บริเวณของงัวเจ้าของสิได้กินบ่ผู้พี่น้องเอ้ยหมู่ก็สิเอาไปกินหมดละ มื้อเช้านี่สวนข้างกันเพิ่น เก็บขี้ยางเพิ่นบ่เห็นที่ใดบุนี่ เก็บยางไปขายเลยมันเพิ่นบ่กล้าเอาก็บ่จักเพราะว่ามันอยู่ที่ของผู้ขา ออกบ่หลายพี่น้องออกน้อยเดียว ออกนิดเดียว เห็ดปวกหรือทางภาคใต้เรียกว่าเห็ดโคนนะพี่น้องโอ้ยดึงบ่ขึ้นต้องเอาเสียมสับเอาหากน้ำพี่น้อง แต่ทางอื่นบ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นเห็ดหยังเนาะจ้ะทางอีสานบ้านเฮาเพิ่นก็เอิ้นเห็ดโคนเอาเห็ดปวก แต่ทางใต้เพิ่นเอิ้นเห็ดโคนพี่น้อง ดอกใหญ่อยู่แต่ว่า หน้าแล้งก็ดอกโอ้ ลูกเก็บมากๆก็บ่หมด ออกบ่หลายพี่น้อง อันนี้คุณยางเจ้าของยางอัน เก็บลงมา เจ้าของยางเก็บลงมา เดี๋ยวพี่น้องเราไปเก็บเห็ดเก็บเห็ด เก็บเห็ดไปแกงก่อน จะเก็บเห็ดไปแกงซะหน่อย เห็ดนี่มันสิเอาได้เนาะเจ้าว่า จะทำยังไงมันถึงจะเอาได้เนี่ย ข่อยสิเอามีดบ่ฮะ ยังสิได้หักมันน้ำ เอาจิ้มบ่ติ เอาลองเบิ่ง ลองดู ลองดูดึงมันบ่ขึ้นนะ ในซ้ำนี่ อืม ในซ้ำนี่พี่น้อง โอ้ยเสียดายจ้ะพี่น้องเอ้ย เอาบ่ได้ เสียดายเสียดาย โอ้ยดึงบ่ขึ้นขาดแล้วเสียดาย เห็ดปวกหนาเลี้ยง ดอกตูมบ่เต็มที่พี่น้อง ดอก มันแห้งมันแรงเนาะ โอ้ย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  โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดเอา เสียดาย เพื่อมันติเกิดมาเป็นเห็ดให้กินนะจ๊ะ อืมอืมอืม ได้ซ้ำนั่นละ <laughs> แต่ละตนเนาะ แต่ละตนเจ้าของ น่าสงสารตัวเองจังเลย เดี๋ยวผู้ขาเคาะเวลาเก็บให้มันแล้วกันเด้อพี่น้อง เก็บแล้วเหรอพี่น้อง แต่เขาดึงแต่เขาดึงอัน ออกหมดมันจะได้เป็นลักษณะนี้นะพี่น้องอันอันนี้อันนี้หากมันนี่ แต่เขาดึงได้หมดมันจะออกลักษณะนี้ รากหาก รากยาวมากเพื่อนๆนี่ดอกนี่ใหญ่อยู่นี่ เอาไปป่นเอาไปแกงเอาไปซุปพี่น้อง ป่นใส่ปลาเอาไปลาบก็ได้ รอดตายไปหนึ่งมื้อ รอดตายไปหนึ่งมื้อวันนี้ก็สิเอาไปล้างแกงใส่ผักออบแอบตัวพี่น้อง หาใส่นอกผักออบแอบบัดนี้ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าคนดวงดีไปขี่กับพ่อเฮ็ด มันสิแม่นอีหลีเหรอวะ ใส่น้ำไว้เดี๋ยวล้าง ล้างเห็ดไปแกง แดดเปรียงๆนะพี่น้องไอ้ฮ้อนบริเวณข้างคอกงัว ข่าตะไคร้ สับปะรด มักมะละขี้นกเคี้ยหนึ่งพอได้กิน วันนี้ยายนั้นก็สิไป ปันหญ้าให้วัวสันตัวบัดนี้พี่น้อง กิจวัตรประจำวันน่ะ วัวก็ยังไม่ได้ออกคอก รอลูกชายมาเอาไปปล่อยขึ้นบนเขาอยู่ ยังไม่ถึงเวลา ช่วงนี้เขาปิดโรงเรียนโควิดไปโรงเรียนไม่ได้ ช่วยแม่ทำงานไปก่อน อย่า อย่ารกจักรพรรดิ จะไปปั้นให้งัวตัวพี่น้องบัด เสียวหญ้าไปปั้นให้งัวตัวบัดนี่ พุ่นงัวยืนถ่าสิบลึบอยู่พุ่น สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะพี่น้องเนาะ ถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งว่ามาเก็บเห็ดพ้อเห็ดมาให้พ้อเห็ด สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ลงมาในสวนมาเกี่ยวหญ้าไว้เตรียมไว้จะปั่นหญ้าให้วัวกินตอนเย็น มาพ้อเห็ด พ้อเห็ดน้อยหนึ่งอยู่ข้างคอกงัว มื้อนี้ก็สิลาไปก่อนส่ำนี้เด้อจ้าไม่มีอะไรมากนะจ๊ะ ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า